พิธีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีต้อนรับครูใหม่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศูนย์ เพื่อเป็นสิริมงคล พิธีไหว้ครู การประกวดพานไหว้ครู และมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่น คณะอปพรได้ระดมทุนจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา แก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ประชุมเตรียมความพร้อม การประเมิน และการทำงานตามบทบาทหน้าที่ครูหลัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2563
ค่ะในวันนี้นะคะพบกับดิฉันสุภลักษณ์คงไทยสงฆ์และคุณคณินจุลเสวกเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาไปติดตามกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในช่วงเช้าค่ะที่โดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ เป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ประจำปี 2563 พร้อมการลงนามถวายพระพรชัยมงคล โดยมีคณะผู้บริหาร กรรมการบริหาร ครูบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมในพิธี
จากนั้นเป็นพิธีต้อนรับครูใหม่ ตำแหน่งครูผู้ช่วยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 10 คนครับ โดยได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว จากนั้นรับชมการแสดงพื้นเมืองของชาวโคราช ชุดเพลงโคราช และที่ห้องประชุมโคราชชั้น 2 อาคารสิริวิทยาธร ได้มีการประถมนิเทศครูใหม่ รับฟังข้อราชการ และเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานในอนาคต คุณสุภลักษณ์ครับ ตอนเด็กๆคุณสุภลักษณ์เคยเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูไหมครับ
ค่ะ เคยค่ะ ซึ่งก็ถือว่ากิจกรรมวันไหว้ครูนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เช่นเดียวกับกิจกรรมของทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ โดยที่โดมอเนกประสงค์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เวลา 8:30 น.ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ เป็นประธานในพิธีไหว้ครู โดยในพิธีค่ะได้มีเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และผู้ปกครองทั้ง 32 หน่วยบริการร่วมในพิธี โดยได้มีการประกวดพานไหว้ครูในประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงพิธีมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่น โดยเราจะพาไปฟังความรู้สึกของตัวแทนแม่ดีเด่นประจำปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติตัวเราเองอ่ะเรายังไม่เคยได้มีโอกาสได้มีลูกที่เป็นของตัวเองจริงๆอะค่ะมันก็ยากสำหรับเราแต่ เราไม่รู้เลยค่ะว่า คนที่จะเป็นแม่ต้องเริ่มจากอะไรต้องเริ่มจากตรงไหนต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นนะคะแต่พอมีน้องเข้ามาเนี่ยทุกอย่างที่เราบอกว่าเราไม่รู้อะค่ะเราต้องเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเขา เราต่างสอนกันและกันนะคะเราต่างเป็นครูซึ่งกันและกันนะคะ
แล้ว ยังทำไมถึงส่งลูกมารับบริการที่นี่ครับ
คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าน้องไปเรียนโรงเรียนปกติเพราะว่าเราเห็นว่าเขาไม่ได้ ผิดปกติทางสมองอะค่ะเขาก็ยังมีพัฒนาการของเด็กปกติอยู่ พอส่งไปโรงเรียนปกติน้องไม่มีพัฒนาการที่มันดีขึ้นนะคะ ก็เลยลองมาที่นี่ดู
แล้วมาที่นี่แล้วมีพัฒนาการดีขึ้นไหมครับ
จากที่เขาไม่พูดเขาก็พูดอะค่ะเขาก็รู้เรื่องขึ้นเยอะเขา อยากรู้ หลายๆอย่างคือเขาอยากพูดอยากที่จะพูดกับเราอะค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะ แน่นมิได้อำพรางพระคุณที่
ค่ะต้องถามคุณคณินนะคะว่าคุณคณินเคยไปทอดพระป่าหรือเปล่าคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณสุภลักษณ์ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถวายพระป่าเพื่อสร้างวัดสร้างอุโบสถนะฮะ
ค่ะ
ทำมาหมดแล้วครับผม
ซึ่งนั่นก็เป็นการทอดพระป่าที่วัดนะคะแล้วก็ได้บุญเป็นอย่างมากค่ะแต่ว่ายังมีอีกการทอดพระป่าหนึ่งนะคะนั่นก็คือการทอดพระป่าเพื่อการศึกษาค่ะโดยเราจะพาไปดูกิจกรรมนี้นะคะที่ได้เกิดขึ้นที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ
เช่นเคยกับทั้ง 6 ปีที่ผ่านมาครับที่ทางคณะอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรเทศบาลนครนครราชสีมาได้ระดมทุนจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษาแก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาซึ่งในปีนี้ครับได้ยอดผ้าป่าเบื้องต้นจำนวน 46,000 บาทนะครับพร้อมกับนำอุปกรณ์การเรียนการสอนและสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้ด้วยครับซึ่งในครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 7 แล้วครับผม คุณสุภลักษณ์ครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นการระดมทุนนะครับจากอปพรนะครับจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับเพื่อทำให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเนี่ยได้มีอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะการได้มอบเงินสนับสนุนสำหรับ ศูนย์การศึกษาพิเศษเรานะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางอปพรนั้นทำมาโดยตลอดนะคะ
ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยครับผมต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
มาปิดท้ายกันที่การประชุมเตรียมความพร้อมการประเมินและการทำงานตามบทบาทหน้าที่ของครูหลักครับเพื่อทราบผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆในรอบระยะเวลาที่ผ่านมาและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การวางแผนดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในอนาคตโดยกรรมการบริหารหัวหน้าเขตหน่วยบริการพื้นที่ทางการศึกษาณห้องประชุมโคราชศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาครับ
และในวันนี้นะคะเราก็จะขอลาไปด้วยคำคมประจำวันค่ะ เหล็กจะแกร่งได้ต้องผ่านไฟคนจะแกร่งได้ต้องผ่านอุปสรรคและปัญหาเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว
คุณระพีธีรกนกถ่ายภาพคุณสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์กระผมคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ